สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ใน ฟุตบอลลีกในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าอาทิตย์วันนี้นะครับ ดูคู่มันดูยากๆยังไงไม่รู้นะไบรตันพาเลสนี่เลือกยากเลยนะ แมนซีแมนยูแล้วแต่รักแล้วแต่ชอบเนาะเชลซีอ่ะอาจจะดูดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าชนะถึงไหมนะครับเซาท์แฮมป์ตันกับสเปอร์ก็ใช่ว่าสเปอร์จะแบเบอร์นะอูพรีเมียร์ลีกดูยากเหมือนกันนะครับพรีเมียร์ลีกดูยากเหมือนกันนะ ผมข้ามไปที่ เอาชัวร์ที่บาร์เซโลนาดีกว่านะครับบาร์เซโลนาเจอเลกาเนสต้องผ่าน นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเลือกดอร์ทมุนด์แล้วนะต้องผ่านฮอฟเฟนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์หลังแย่มากครับตรงกลางกับข้างล่างไม่เดียวซะเลยนะครับฤดูกาลนี้อยู่อยู่กลุ่มบ๊วยๆด้วยนะครับตกลงมาแล้วก็คือเล่นทั้งไอ้ยูโรปาลีกเลยแล้วมันเละเทะไปหมดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกบาร์ซ่าเจอเลกาเนสและก็ดอร์ทมุนด์เจอฮอฟเฟนไฮม์แล้วกันนะครับในวิเคราะห์จานคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี บอลนี้ที่ติดตามกันอยู่เนี่ยก็ยังไงเนี่ยฝากด้วยกับทีมงานบอลวันนี้นะครับทั้งช่องทางไลน์แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับแอดไลน์เข้ามากันได้นะครับเรามีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องบอลวันนี้นะครับทางช่อง TikTok นะครับช่องเอกม้าขาวช่องอูแมสกอร์นะครับก็ฝากด้วยกับทีมงานบอลวันนี้ทุกคนเลยละกันนะครับ อ่ะดูบาร์เซโลนากับเลกาเนสหน่อยบาร์ซ่าก็คงต้องกลับมาเดินหน้าเก็บแต้มในลาลิก้ามีสะดุดไหมมีบ้างแต่เวลาที่เขาสะดุดแล้วมาดริดก็สะดุดแต่ตอนนี้ที่น่ากลัวคือตาอยู่อย่าง อย่างแอตมาดริดที่มาเงียบๆแล้วก็ตามมาเรื่อยๆเรียกว่าลดต้นคอดีกว่าเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าแม้ว่าจะนำจ่าฝูงเนี่ยนะครับวันนี้เจอกับเลกาเนสที่ต้องบอกว่ามัน ผมว่าท้ายสุดเลกาเนสจะหมดสภาพนักศึกษามากกว่าบาเลนเซียนะบาเลนเซียรอตัวหายเจ็บกลับมานะผมว่าคุณภาพของเลกาเนสแย่เลยนะครับเอ่อบาร์ซ่าจะต้อง เขาเรียกว่า ยิงเยอะสักหน่อยนึงแต่ว่าดูแล้วอยู่ครับอยู่ไหวครับลามินยามานดานิโอโมเฟรานตอเลสโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เปดี้นะครับแล้วก็มีเฟมินอีกคนหนึ่งเป็นสำรองด้วยซ้ำไปเฟมินโลเปสนะครับถือว่าดูดีเลยอ่ะถือว่าดูดีนะครับตรงกลางไอ้เจ้าแฟรงกี้เดยองก็กลับมายืนเป็นตัวจริงได้แล้วด้วยนะครับเพราะนั้นครบครับตัวผู้เล่นไม่น่ามีปัญหาอะไรขณะที่เลกาเนสคุณภาพ จะขาดทางติดแบนเป็นทางด้านของวาลองแตงโรซียกองหลังตัวหลักเนาะแล้วก็เจ็บเนี่ยเป็นตัวหลักด้วยนะครับแนวรับอย่างฟานเกซ่าเอลิกฟานเกซ่าแล้วก็ดานี่ราบ้าห้องเครื่องตรงกลางเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งยวบไปกันใหญ่นะครับก็จะมีเรนาโตทาเปียกับอีวานเนยูที่ผมดูว่าอ่ะไอ้กลางคู่นี้เขี้ยวไอ้ทาเปียในเขี้ยวแต่ว่าตัวลุกมันมันไม่ไหวครับทั้งโอโกกาเซีย ออสการ์โรดิเกสอะไรพวกนี้นะครับเซดูบาซิเซ่เหรอจะได้ลงเปล่ารวมไปถึงหน้าเป้าอย่างเดลาฟูเอเต้นะครับก็ก็ จิ๊ดจ๊าด อย่างเดียวแต่ว่าไม่เฉียบคมนะครับผมมองว่าไม่รอดบาซ่านะ สามสกอร์สี่สกอร์ที่บาร์ซ่าจะลุยใส่ได้ครับแล้วก็เรียกว่าอัดหนักได้แล้วกันนะผมว่าบาร์ซ่าจะชนะขาดนะครับเช่นเดียวกับดอร์ทมุนด์แหละนะครับดอร์ทมุนด์เองก็ดูดีกว่าฮอฟเฟนไฮม์ในค่ำคืนนี้อยู่พอสมควรนะครับแม้ว่าจะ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 ดุดบ้างอะไรบ้างตามสไตล์ดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์เองข่าวดีน่าจะมีออนิโกชลอตเตอร์เบกกลับมาไม่ได้แต่ว่าจะมีทางด้านของนิคาซูเล่ไหมกลับมายืนตัวจริงได้แต่ว่าอาจจะเป็นสำรองนะชั่วโมงนี้เอมเล่ชานถอยมายืนเซนเตอร์กับทางด้านของโอวันเดอร์มาอันตอนก็เจ็บแพ้อาจจะทางด้านของรามี่เบนเซไวนี่จากแบ็กเนี่ยเข้ามายืนเซนเตอร์นะครับแต่ตั้งแต่ตรงกลางมาไม่มีเสียหายนะครับปากันโกสนะครับทีมชาติเยอรมันตัวหนึ่งแต่ว่าผมไม่ชอบตัวนี้นะอ่ามีมาเซลซาบิเซอร์นะครับรวมไปถึงทางด้านของเอเมชานะครับดอนเยมาเล่นกลับมาละ จอห์นนี่ไบโนคิเทนฟอร์มกำลังดีนะเป้าเชลูกิลาซี่แล้วก็ดูเหมือนจะมีจูเลียนบรันต์นะครับพร้อมที่ลงสนามอีกหนึ่งคนตัวดีครับนาที่ฮอฟเฟนไฮม์มาข้างบนโอเคนะอังเดคามาลิชนะครับอดัมโลเชกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวตัดเกมอย่าง ตัวสนับสนุนดีกว่าทอมบิชชอปยาคอบบุลลาเซนนะครับแต่ว่าเกมรับผมว่าไม่ไหวครับ โอ้โห วาลังแตงชองเดเนี่ยอาตูชาเวสเซนลี่แอนโซกี้พวกนี้ครับยัง เล่นหลังสามหลังสี่ก็เละไปหมดหลังสามยิ่งเละนะสำหรับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บุกมาเยือนซินาเดนาพักไม่น่าไม่น่ารอดครับดูแล้วดอร์ทมุนด์ดีกว่าเยอะครับก็จะเป็นดอร์ทมุนด์ที่อ่ะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สอง สองสกอร์ขึ้นไปนะสองสกอร์ up นะดอร์ทมุนด์ดีกว่าเยอะครับก็เป็นสองคู่แล้วกันฮะที่ฝากไว้ในคลิปนี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ